เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรกนะครับ ช่องครูโด่ง Coin นอกจากจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับครูโด่งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ด้วยคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญกษาปณ์นะครับต้องบอกว่าเหรียญนี้ก็เคยเป็นหนึ่งในเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับเนื่องจากไอตอนที่ครูโด่งเข้าวงการมาใหม่ๆเรายังมีหรือว่ามีน้อยอยู่นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญสิบบาทที่มีลักษณะ ของเนื้อเกิน หรือว่าเราจะเรียกกันว่าเหรียญมีเรือนะครับนี่ก็คือเหรียญที่มีเรือสองลำนะอันนี้คือถ้าเกิดมีนูนๆแบบนี้โดยปกติเหรียญอื่นจะไม่มีนะครับเหรียญนี้ก็จะเหรียญมีเรือสองลำแล้วก็เหรียญที่มี เนื้อเกินด้านหน้านี้ เราก็จะเรียกกันว่าเหรียญเนื้อเกิน ทีนี้พอครูโด่งทิ้งลิงก์เอาไว้มีการนำมาเสนอขายนะครับมีคนเข้ามาทักใน ไลน์แล้วก็ เสนอขายให้ครูโด่งบอกว่าเหรียญ เนื้อเกินแบบนี้หายากมากๆแล้วก็จำหน่ายให้ครูโด่งเหรียญละห้าร้อยบาทลักษณะนี้นะครับดูให้ดีเลยเห็นไหมครับนี่นี่นี่ครูโด่งปฏิเสธไป พอครูโด่งปฏิเสธไปก็โดน คอมเมนต์มานะครับว่าโง่เพราะว่าเหรียญแบบนี้หายากครูโด่งเคยเห็นเหรียญแบบนี้ หรือเปล่าครูโด่งก็คือเราก็ไม่อยากจะมาโมโหหรือว่าใส่อารมณ์ตอบกลับนะครับ เหรียญแบบนี้เอาพูดตรงๆเลยพูดตรงๆใครมีเหรียญแบบนี้ ไม่ต้องเสนอขายให้ครูโด่งนะครับ เหรียญแบบนี้ครูโด่งไม่รับทำไมไม่รับเหรียญ เนื้อเกินเนี่ยมาดูตรงนี้เหรียญเนื้อเกินสองเหรียญเนี่ย โอกาส เกิดจากกระบวนการผลิตมีไหมมี เช่น เหรียญนี้เอ่อ เกิดชำรุดของการแม่พิมพ์หรือเนื้อบริเวณเนี้ยเนื้อเวลาขึ้นรูปเนี่ย คนที่เวลาดีไซน์เนี่ยสแตมป์ลงไปเนี่ยต้องมีการเขาเรียกว่าเนื้อพวกนี้มันมีโอกาสปิ้นมาเนี่ยแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเนื้อเกินแบบที่ส่งมาให้แบบนี้ พูดตรงๆเลยเกิดจากการใช้ทองเหลืองเข้าไปเชื่อม ใช้ทองเหลืองเข้าไปเชื่อมนะครับ เพราะฉะนั้น ใครมีแบบนี้ไม่ต้องเสนอขายมานะครับ เพราะว่าเราเสียความรู้สึกด้วย พอเราตอบกลับไปก็เข้ามาว่าเราอีก คือถ้าเป็นแบบนี้ต้องบอกว่ากินครูโด่งไม่ได้แน่นอน พูดคุยกันนะครับ ขอ ความกรุณานะครับ เหรียญแบบนี้ใครได้ชมคลิปแบบนี้มีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือ ไม่ต้องเสนอขายให้ครูโด่งนะครับ เพราะเป็นใช้ ทองเหลืองเข้าเชื่อม กระบวนการผลิตไม่มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีโอกาสเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอัดจัด อัดจัดก็คือการปรับแต่งเครื่องปรับแต่งลายนะครับ เวลาเปลี่ยนแม่พิมพ์เข้าไปเนี่ยต้องมีการ set up เพื่อให้ความคมชัดได้ตามมาตรฐานหรือเปล่า โอกาสเกิดไม่มี สอง โอกาสปั๊มๆไปแล้วขึ้นนูนแบบนี้ไม่มี สาม แบงค์ดิบหรือว่าคอยดิบหรือว่าเหรียญเปล่าของการขึ้นรูปแบบนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญแบบนี้ไม่ต้องเสนอขายนะครับ นี่ครับผม ใครที่เป็น เอฟ ซี ก็ลองลองดูนะครับ อยากให้เช็คความคิดพิจารณา หรือว่าใครที่เตรียมที่จะซื้อ ก็สุดแล้วแต่นะครูโด่งไม่ได้ว่า แต่สำหรับครูโด่งขออนุญาตนะครับ ไม่ต้องเสนอมา ง่ายๆสั้นๆ สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุข สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.